อยู่ทางขึ้นเลยเพื่อนๆ อืม ดู ทางขึ้นเลย เพิ่งมา อือหือ เน่าแล้วเพื่อนเอ้ยเราไม่ได้มา ดูดอกนี้ งามงาม พาด งามคัก ขึ้นลา ดอกเล็กขึ้นลา กำลังจะโผล่ดิน งาม กำลังจะโผล่ดิน อืม ดอกงามเลย ดอกนี้เน่าเลย เน่าแบบนี้ อันนี้เน่าแล้ว เน่า ดอกมันอยู่ข้างใน โอ้ย เมื่อวานเฮาเมื่อวานเมื่อก่อนเฮาบ่ได้มา เน่า โผดงู โอ้ยเฮาบ่ได้มาเมื่อวานเพื่อนเอ้ย เน่าเบิด เน่าบ่ เฮ้ย เมื่อวานเฮาบ่ได้มา เดี๋ยวเอาไปหอดบ้านกันเลย ล้างบ่ได้มันเปราะบาง ฝนตกแห้ง เน่าเบิดละ เอาบ่ได้ดอกเพื่อน เอาได้บ่เน่าเบิดแหละ เอ้ย ดอกงามๆมันสีไข่แน่ กำลังสิขึ้นได้เพื่อนนี่ กำลังจะขึ้น อันนี้เอาไว้ก่อน ไม่มีผู้ใดมาเก็บกินคือข่อยดอกเห็ดอันนี้ <laughs> คนทางนี่ก็เจ้ากินว่าเป็น โอ้ย เมื่อวานมากับน้องไม้ซะก็ดี ขึ้นลา ดอกนี้งาม เห็ดหนังปลาดุก ดอกน้อยเดียว เน่าหมดแล้ว เน่าหมดแล้ว กลับบ้านละจ้า เน่าเบิด มันดอกบานเบิดจ้าบ่ได้มาสองมือ บานเบิดเลย